แล้วตอบไม่ได้คือโง่เลยคือโง่เลยใช่ไหม คือโง่เลยใช่ไหม
อันนี้ใครตอบได้ถือว่าฉลาดมากๆอันนี้ไม่ง่าย
ถ้าตอบไม่ได้คืออะไรคะ
แล้วตอบไม่ได้คือโง่เลยคือโง่เลยใช่ไหม คือโง่เลยใช่ไหม ฮะคุณพ่อยังไง
พร้อมนะ ภาพมา กดแล้วครับคุณไฮกดก่อนเลยครับแล้วมั่นใจมาก
สี่ทิศแม่
สี่ทิศ
สี่ทิศครับ ภาพยนตร์เรื่องสี่ทิศใช่เปล่า ไม่ใช่ครับไม่มีฮะ
ตอบไปก่อน
ทิศอะไรวะหนัง ทิศชี้ทิศกลางทิศเหนือทิศกลางทิศตะวันออก
หมดเวลาเตรียมตัวเอ้ากด ภาพยนตร์เรื่อง
ทิศน้อย
ทิศน้อยทำไมฮะ
มีภาพยนตร์ชื่อนี้จริงๆ
ใช่มันมีของที่พี่เท่งถ่าย
เฮ้ยใช่ป่ะกรรมการ
ใช่ดิทิศน้อย
ทิศน้อย
ได้
เฮ้ยเมื่อกี้เป็นคนพูด เฮ้ย
เขาพูด
นี่เป็นคนพูด ไอ้แจ๊ค
เคลียร์หัวหน้าทีมก่อน
นี่เมื่อกี้พูดทิศน้อยอ่ะ
แล้วเขาฟังปะล่ะ
ไม่ฟัง ไอ้นี่ฟังบอกนุ่นเลย